สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีงานถึงเที่ยงเนาะมันนี้ก็สิมาตำมะคุ่งพี่น้องเอ้ย
ไป
ตำมะคุ่งกินข้าวเที่ยง
มันเที่ยงแล้ว
ผมมีแนวกิน ข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยก็เลยเอามะคุ่งมาแต่บ้านเนาะมาตำกิน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ให้ซัพพอร์ตเพิ่นเนาะเป็นคนตำ
ตำมังหุง ใส่บุเพชรเนาะหอมทองเนาะ
ครับ
ต้องเพชรแห้ง ทำได้สำหนึ่ง
อืม
เป็นมะกะทินกะข้าวยังน้อยกวนแกะได้น้อยอีก โอ้ยสิเหม็นพอละ
เอามาคุ่งมามากน้อยหนึ่งเนาะจะซอเบิร์ดตี้นี่
บ่บ่ได้เบิด
อืมทำนี้ก็พอละพอดีแซ่บ
บ่ได้เบิดกินทีละคน
ผักเขาก็มีผักบุ้งพี่น้องเอ้ย มักเขือมักเล่น
คือกับ
เขือก็เก็บมาจากสวนเนาะ
เพชรแล้วสำนีก็สี่หน่วยพวก
พอดีซ้ำเนี่ย
มีกินเอามาหุงออกมาตำกิน
กำลังสิเหิมเนาะ
เออมันเหิมแกนทั้งใจมันยังเหิมมันแก่ไปเลยมาหุง มาเห็นเฮือนครัวจะบ่ได้บักอ๋อเสียดายเด้
เห็นขึ้นขั้วกับบักแหล้วมันนั่น
เสียดายเด้ บ่ได้บัก
มันเหมาะกับมันนั่นเลย
เออมันมันต้องเอาถึงปูดองตัวหนึ่ง ปูดองมีพอใช้ดองตัวนั้น
กูดอกไม้ใช่
ปูดองมีพอใช้
อืม
ดองแต่เหิงเด้เบะออกมา
หิวข้าวเลยพี่น้องไอ้บ่ายละ กินข้าวแล้วก็สิพากันไปกดมันต่อพี่น้องไอ้ รอบเช้าก็พากันผักเนาะ ผักมันที่บ่จอนกดไว้แต่เมื่อวานนี่
มันกับโก้ถ่าลูก กี่ถ้ายังเห็นยัง
กี่ก็แอวเลยจะหิวข้าวบ่จ๊ะ
กินแล้วกินมักลายนี่ก่อน อืม บอกมึงดูกับโก้เห็นบ่กับโก้หาเมื่อกี้มักมากวนอยู่บนเห็ดกินนี่ อยากมาหาจกน้ำลิ้น แล้วไปหาเอาน้ำใส่แล้วก่อนก็ได้ ใส่ลายมันกระบอกใส่น้อย
อืมอืม อืม
มาเร็วมาเร็ว
นี่นี่
ตุจ้า
เอ้ยตุจ้า อ่ะตุจ้าตุจ้า
เอ้าผมคือเป็นอะไรน่ะนะ
เอ
ตุ้จ้าบวย
ยตุจ้าไว้พี่พี่หันมาพี่
พูดหันไปหาพ่อพูด
พี่พี่ ตุจ้า
ชงกะกู
ส่งกันรุดพอส่ง
เพียง
โอ้ยลุกมาลีน้ำแล้วบอบอบอ
ไม่ใช่ไงนะ
ใส่ส่งกลับหน้ากลับหลัง โอ้ใส่ส่งกลับหน้ากลับหลัง
เป็นคนทั้งหลังบ่นะ คนดากบ่นะ
บอบอบอมาบอมาผมไปน้ำไม่ใหญ่ผมไปไปเบิ่งการ์ตูนไป ไปไป
เบิ่งกับโก้มาลงไหม
เอ้ย ตัวป่วนได้เนี่ย
มาพี่เบิ่งโก้มา
เร่งมือเร่งมือหิวเข่าล่ะ
โอ้ยไปใช้บ่ายโมงกว่าเลยเด่น ทำถึงแล้ว เสียเวลาอัน รอปิ้ง อาหารดีบ่จอน
อืม
มีเมนูเด็ดของเพิ่นมันกินกับหนู
ปิ้งงู
กับตำหู
สิงทองพี่น้องเลย สิงทอง หรือว่าบ้านเฮากับงูตะแฮนี่แหละ
งูตะแห
งูตะแฮบางคนก็เอิ้นงูสิงทอง
งูตะแหงูดังแห
ยามนี่มันสุดๆพี่น้องเอ้ยไข่เต็มท้อง
ให้บ่จอนซีมพอดี ตำมันกลัวกันก่อน หิวข้าวแล้วข่อยหิวข้าวตั้งแต่ตอนผักมันนี่ผ่านมาเป็นชั่วโมงยังไม่ได้กินข้าว กลัวกันละบ่ ซิมด้วย
คนตามกระซีเมืองที่
เอ้า เดี๋ยวว่า ซิมเบิ่งช่องคนเนาะ
ขาดหยังขาดปลาแดก
ชงผ้านั่นน่ะมันอันนั้นได้ มันหมิ่นได้ ส่งบล็อก
มะเขือจะคือบ่ซอยใส่กันตามใส่กัน
ซอยใส่บ่ จักว่าสิส่งบ่บ่จักบัน
ตามมะเขือใส่น้ำ
ถ้าบิดเขาว่าสิกินเหนียว ว่าสิซอยสิพูดนี่บ่ได้ซอยซ้ำตอนอันนั้นกิน
กินข้าวอยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้าพี่น้องเลย
อยู่แห้งสีแห้งแทบ
ขึ้นมาจากฝักมันเนาะ
ก้นเลยครับแรงเนาะ
อืม
พอที่เหลือก็กินเมี่ยงเอา เพิ่มปลาแดกมาสักหน่อย จวก
ใส่ลายเด้อเค็มเด้อ
ปลาใส่ปลาแดกก็ใส่เนาะ อันนี้เบิดมันเลยบ่เห็นตอนบ่เล่น เขายังแสบนิ้วซี่เขาอยู่
เป็นได
<laughs> พอได้เนาะ
เพิ่มน้ำตาลพี่น้อง
มันสิหวานโพด
ใช้ พอ
เอ้ยหวานโพดหรือบ่จัก
ข้างหน้ามีใส่จักหน่อย จักเปียงหนึ่งเบือกส้มไปนะ
มะนาวอีกบ่ มันชมอยู่น้ำมันผูกเจ้า
อืม
เอาใส่เปลือกมันลง มักเล่นมันหน่วยน้อยเนาะพี่น้องมันเลยบ่ค่อยเห็นตอนมักเล่นเอาโยกไปโยกมามันหมุนเบิด พอพอบัดนี้
พอใส่ถั่วมากินหิวข้าวแล้ว นี่พี่น้องเนี่ยกินกำเฮากำมะคุง ปิ้งงูแต่แห โอ้มันสุดสวดเลย ใส่
แดง
ส้มหมุดแดงพี่น้องเลย
เห็นตัว
ลอกหนังตากแดดไว้ไปใส่หมุดแดงหมุดแดงมันก็ไตออกหมดแล้ว
ความสมมันยังอยู่เนาะ
พอใส่หมุดแดงแล้วก็ตากแดดไว้ นี่พี่น้องหน้าตาอาหารเที่ยงเฮามื้อนี้เนาะ มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันแซ่บๆตำมะคุงพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องบัดนี้แซ่บๆน้ำกัน
เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้เนี่ยไข่เต็มท้องเลย
เด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงตำมะหุ่ง
อืมไข่มันเอาให้นางน้อยดูไข่มัน
เนี่ย นี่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 
ไข่มันแต่แห่
ไข่หลายหลาย
เยอะนะพ่อเนี่ย
ตำมะหุ่ง
มากินมึงด้วยเนี่ย
มันมัน
อืมแซ่บแซ่บ
ยำยำยำ
เอาใส่น้ำมา
บ่กิน
อืมเป็นหยอง
ลายตำมะหุ่ง ยำมาหินเด้อเขา โอ้ยหินหลาย
อืมข้าวพี่น้อง
เอาอีกบ่อืม น้ำเครื่องจ้อง สบายดีจ้าปลาลุงไหมเมื่อกี้
โอ้โห
พูดสบายดีจ้าปลาลุงวะ
ไปจ้า จ้า
สบายดีจ้าปลาลุ
จ้า อืมบ๊ายบาย
งบ๊ายบาย จ้าเออ
จากขวดนมกับป๊า
อืม
งัวมันอ่อนห่อหาลูก
กินมาไข่มันเนี่ยนี่
อืมอืม อืม
อืม
เมื่อกี้กินงูครั้งแรกวะนี่
อืม
กินไข่งูเมื่อกี้
กินนี่นี่นั่งนี่นี่
อืม อืม
ไปไปลูกไปมันแดดนะ
เอาไม่เอาไหม
ไปนั่ง นั่งกินหัว
มันก็แห่
ไม่ได้กินปิ้งงูหลายปีเลย
ตัวนี้ก็แห่ตัวนี้ก็
จะกินอะไรแล้วจัง โอ้โห
ไก่จะได้ห้อง
เนื้อพี่น้อง
มะเขือพลอย
คนบางคนหิวข้าวเนาะกินข้าวบ่ายพี่น้องกินข้าวแซ่บเนี่ย
ถ้าเอามาเกลือตัวนี้ค่ะเมื่อวานทำตัวขาวเนาะตัวขาวใหญ่ เอาวานกว่าเลย
ตัวขาวใหญ่ อันลุงผ่ามา
ลงค่ะ อืม
หวานนั่นน่ะ
วานนี่บริวานเนี่ย
แซ่บ
จังแนวมาเถอะ
เย็นแล้ว
หน่วยขาวๆใหญ่ๆค่ะวานอ่ะ อืมเกลือเขียว
อย่างพอทางผักฮะ
กินงูพี่น้อง
กินกันเลยกินงูลำออง
โอ้แล้วมาก
แต่ว่างูอะไรเด้ ลองอ่ะ แข็งๆกันดิ
อืม
ตุ้มเหลื่อม
อ่ะ
นี่นะ
ตัวยมเหลื่อมเหรอ
งูฮิโกะ
อืม
เออ
กินไหม
เขาคนกลัวลอกน้ำปิ้งแห้งเหมือนกัน ซีนมันลายงูนะครับ
อืม
บ่เคยกิน
งามแซ่บ
อืม
งามเลยไม่กิน
เมื่อนั้นไปเยี่ยมปลาเงี้ยหัวเห็นทำแขนอีกเกี่ย
เอาใหญ่ได้เท่าไหร่ จะย่าน งูนะคะ มันคือสิปิ้งปลาก่อน เพิ่นกินอยู่ได้เบะปอน
อืม
ลาคำถึงไหม
ถ้าอยากกินปิ้งปลาอย่างนี้
สิบคำ
ไอ้ไข่มันอ่ะ อันนี้นี่ ไปใส่ไปใส่
ตกได้ค่ะ
ฮะ อืม อ่ะ
จ้า
อืม
ไอ้คือจ้าป่ะ อืม อยากเบิ่งตัวเองค่ะบ่เห็นพี่น้องเอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะล้ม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 
โอ้ โอ้ จ้าไปผู้เดียว
อืม จะโป๊ะจะโป๊ะจะโป๊ะ
โอ้ยเบิ้ง
ไปจำไม่ได้จะปูตอกว่ะ
มามามา
ต้มขุบตำมะหุงแล้วนาง
อืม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 
คือบ่เอาเข่าไปหาไม้อะค่ะ
จักแหละ
คือบ่
โอ้กินข้าวใช่เนาะเพลิน
เอาแล้วนะ
หาไม้เห็ดครัวต่อกัน
เอาละ
ทั้งต้นนะใช่ไหม
มีคายนะ
มันบ่ทงนะครัว
ทั้งต้นเบื้องใช่ไหมต้นเบื้องใช่ไหม
อ๋ออืมเอาละ
มันจะอยู่หรอวะมันบ่นักเล็กด้วย
เออป้าน้องเชนแดะ
แสดงว่ามันหอมๆนึงครัวตัวก็จะเหือออกมา
สิบห้าเมตร
โอ้ ตะพังห่วยมันต้องเอาไปเผื่อเนาะเผื่อมันเจือนมันจาน กระแปะลายกับงามเชาะเจือนกับ แปะ มันต้องเอาเผื่อกัน พ่อมันเข้าบ้านเนาะ ไปเรียก
เลือกตลอด
เออหลอดบ่ค่อยว่างเลยช่วง
อืม
อืม
สักแดด คือไปทิ่มลูกใช้ห่วง
งัวตัวใดงัวได้ลูกใหม่
หัวได้ใหม่ดิ
ไม่เป็นไรฮะ
ถ้ามาคู่ไม่ได้กินแต่เหิง ไม่ได้สู้ค่อยกิน
แล้วที่กระเพาะ
พิลายพิษกระเพาะ อ่อนท้องเนาะ
สองคำหนึ่ง กระเพาะ เจอไม่ได้เจ็บหุ่น
กินยังก็พิษ
กินแต่กินหมี่ใครแน่
ว้าเขาเมื่อมือนะมือเขาว่ากินหมี่มาม่าเพชรค่ะ งามกระปู เมื่อหาเจ็บท้องหันทำเขากินเจ็บหมกผิงงานมาหัน
อืม
เจ็บ
อยากกินต้อง
เจ็บแล้วก็เมื่อยในท้อง มาม่ากับเพื่อนหมดพิษนะจ๊ะ
กินนี่มันเป็นมันมันชม
เขาว่าปกติมาม่ารสต้มยำกุ้งตะเก้าคือบ่ได้เผ็ดมันเมื่อน่ะเผ็ดเด้อเว้ย
มันมันมันชม
เขาว่าตะเก้าลดล้มต้มยำกุ้งบ่ได้เผ็ดนะแต่เปรี้ยวๆเพราะว่าเผ็ดมือนะคะ ท้องกับท้องว่างไปกินโลเจ็บท้องกระเพาะขึ้น ครับมันได้เป็นแล้วมันเป็นตลอด กินยังก็ขึ้น
กินแต่กิมีผงค่ะ
กินเบิ่นเป็นหยัง
อืมเจ้าบ่เป็นไม่ค่อยค่อยกันยังวะกินมาม่ากับ
เยอะเลย
เป็นยังมันมือจะขึ้นก็ขึ้นแต่ก็มันจะเป็นนะกินมาม่ามันเคยเป็น
กิมีผงนี่ก็ชงกินเลยนะ มันหมดจะเป็นเม็ดเลย
ไม่จะกินค่ะ
ชงเลยใส่น้ำอุ่น
จะกินที่มีที่มันจ้ะ
มีลุงพามา กินแตะผงมันหมดเป็นเม็ดเลย
อาหารอีน้ำใจก็ขอยาดูกินมันเด้อ จงท้องใส่ส้มกัน
อืม น้องลีนั่นแหละ
หากกินข้าวอิ่มก็ บ่ปันได้เอ็กสมกันนะ หิวข้าว งัวยังธรรมดาเลยควายยังก็จะเจียงลูก
ควายเห็นข้าลำเสียงเหล่าปีไหนนะ
อืมอ้าเธอได้ลบกูบ่เห็น
คือน้อย
บ่อนเก่า
ขึ้นไปอย่าง จะไปยังครบจะแพง
กระเบื้อง
เริ่มเบอร์แป้ง
กระเบื้องประเทศนี้แหละคือ จะเลี้ยงควายกับแทน
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีอ่ะ
มันไต่อยู่ในเราแล้วมันไต่อยู่ กับใส่ชุดน่องเพิ่นกระเบื้องอะไรกระควงนะคนอย่างกายว่ากับใส่ชุดน่อง มันบ่มีแล้วกระเบื้องก็แต่เก่าเห็นอยู่หูมันได้
เห็นคนกับคุยเอาไปกิน
อืมมันก็เลยจับ
แล้วคน
เจ้าเห็นแล้วก็จะขุดไปกินเด้อ
ได้ได้ทั้งตัวกับแจ่ว
อืม ชิ้นมันลายกระเบื้อง กินแมงมุมใหญ่ ยาแล้วพี่น้อง นี่น้ำกินน้ำ
เอาเอาไข่นี่เขาไปกินเนี่ย
อืมกินเลย ยา
โอ้คำไปขนาดยามนี่ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับประจอยก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์และกดสั่นกระดิ่งให้ประจอยนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง